ธรรมะ สวัสดี นะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญัง วันนี้ พุทธะจะมาขยายอรรถขยายธรรม ในหัวข้อธรรมที่ว่า ถ้า อิสลามล้อมวัด จะทำอย่างไร อิสลามล้อมวัดก็คือความเชื่อของศาสนาอิสลาม ถ้าหากว่ามีแต่ คน เชื่อและนับถือศาสนาอิสลามได้แพร่มาขยายมา แล้วก็มาล้อมวัด จนไม่มี คนที่ เอาเรียกว่าพุทธนะชาวพุทธอยู่เลย มีแต่คนอิสลามอยู่รอบวัดนะชาวบ้านนับถืออิสลามหมด อย่างนี้ วัดในที่นี้ก็คือพุทธสถาน ถ้าจะเข้าใจให้ถูกก็คือพุทธสถาน ถ้าในศาสนาของพุทธภูมินี่ เป็นอย่างนี้คือมีพุทธสถาน มีนักบวช อยู่ในพุทธสถานนั้น นักบวชอยู่ในพุทธสถานนั้นแล้วรอบๆพุทธสถาน เต็มไปด้วย คนอิสลาม แน่นอน นักบวชในพุทธภูมิไม่เดือดร้อน ด้วยว่านักบวชในพุทธภูมินี่ไม่ได้ พึ่งพาผู้ใด ไม่เดือดร้อน อยู่ได้นะอยู่ได้จน ดับ สลายไปหรือสิ้นอายุขัยไป อย่างนี้ เหตุเพราะว่านักบวชในพุทธภูมินี่ ประกอบด้วย วิชา ที่เรียกว่าการ ปลูกผัก สวนครัว การ ปลูกข้าว การปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ อย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ ก็อยู่ได้ นักบวชก็มี การพึ่งตนเอง ในพุทธภูมินี้พึ่งตนเองไม่หวังพึ่งผู้อื่น อยู่ได้ อยู่ท่ามกลางอิสลามเลยก็อยู่ได้ แล้วก็เผยแผ่ธรรมะไป เผยแผ่ธรรมะไป แน่นอนละ เราอยู่ได้ เมื่ออยู่ได้ดีและมีความสุข เราก็แบ่งปันความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางโลกหรือความสุขทางธรรมให้กับ คนที่อยู่รอบข้าง แม้ว่าเขาจะเป็นศาสนาอิสลามถ้าหากว่าเราทำพืชผักสวนครัว มันมีมากนักบวชฉันไม่ไหว ก็ นำมาวางไว้ข้างหน้าก็ได้ ใครอยากจะหยิบไปใช้ก็หยิบไปใช้ ให้เขา บางคนเขาอัตคัดเขาก็จะได้มาใช้เป็นคนอิสลามแต่ก็เอาไปได้ แต่ว่าถ้าศาสนาอิสลามบอกว่าไม่ให้ทำอย่างนั้น มันก็เป็นเรื่องของศาสนาอิสลามเขา แต่ว่าเราก็ได้ ให้ความช่วยเหลือไป ตามเหตุตามปัจจัยไม่ว่าจะเป็นคนคริสต์ คนพราหมณ์ฮินดู ถ้าเป็นศาสนาของพุทธภูมิแล้วนี่ เราปลูกผักสวนครัวมีเยอะ อะไรที่มันเหลือเราก็เอามาวางไว้ให้คนอื่น นี่ เขาอยากจะมาเอาไปก็ให้เขาเอาไป แต่ถ้าเขาไม่เอาไปเราก็เอาไปจำหน่ายได้ แต่ว่าเป็นการจำหน่ายในรูปแบบของมูลนิธิ อย่างนี้ไม่ได้เป็นการส่วนตัว การให้ก็ไม่ใช่เป็นการส่วนตัวอย่าไปให้เป็นการส่วนตัวมันไม่ถูกต้องตาม หลักพระวินัยในศาสนาพุทธภูมิตามที่พระศรีอานได้บัญญัติเอาไว้ นี่เป็นอย่างนี้ เราไม่พึ่งพาผู้อื่นอย่างไรเราก็อยู่ได้ แล้วเราก็ให้ทั้งธรรมะ ให้ทั้ง สิ่งที่เป็นทางโลกด้วย อย่างนี้ เป็นผู้ให้ที่ประเสริฐ อย่างนี้เราอยู่ได้ ไม่เดือดร้อนเราอยู่ได้ไม่เดือดร้อน ที่สำคัญคือให้ปัญญา ให้คนได้เห็นว่า ชีวิตนี้แท้จริงแล้ว ถ้าจะให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ไปพึ่งใครไม่ได้ละ ต้องพึ่งตนเอง จะไปพึ่งพระจงพระเจ้านี่ก็ไม่ได้ มันต้องพึ่งตนเอง ถ้าไปพึ่งตนเองถ้าไม่พึ่งตนเอง แล้วหวังเพียงแต่จะพึ่งคนอื่นมันจะไม่มีอิสระ มันจะขาดความเป็นอิสระใช้ชีวิตไม่เป็นอิสระมันจะถูกบังคับ ถูกควบคุม จากคนอื่นเขาคนอื่นเขาก็มาควบคุมมาคอนโทรลเรา เราก็ขาดความเป็นอิสระในความเป็นมนุษย์ไป มันต้องพึ่งตนเองให้ได้ นี่อย่างนี้ ดังนั้นนักบวชจะต้องพึ่งตนเองให้ได้ นักบวชต้องพึ่งตนเองให้ได้ ในสมัย พุทธกาลของท่านเจ้าชายสิทธัตถะตอนที่ท่านเผยแผ่ธรรมะ แน่นอนละท่านมี วรรณะคือเป็นกษัตริย์ ก็ได้ช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทำให้การเผยแผ่ธรรมะท่านไม่ได้ยากลำบาก ก็มาดูพระศรีอานดีกว่ามาดูพระพุทธเจ้าพระศรีอาน พระศรีอานเผยแผ่ธรรมะนี่พระศรีอานก็เผยแผ่อย่างนี้มีเหตุปัจจัยเผยแผ่ธรรมะ ได้ก็ด้วยอาศัยเทคโนโลยี แต่การเผยแผ่ธรรมะของพระศรีอานถ้าคุณโยมเห็นก็เหมือนกับมีศาสนาอื่นมาปิดล้อม พระศรีอาน ปิดล้อมพระศรีอานไว้นะศาสนาอื่นปิดล้อมไว้หมดไม่มีศาสนาพุทธภูมิ นี่พระศรีอานก็อยู่ตรงนี้ พึ่งตนเองก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็ประกอบ สัมมาอาชีพ ดูแลตนเองอย่างนี้ นี่ก็อยู่ได้พอมี ลมหายใจอยู่ได้ก็เผยแผ่ธรรมะไป ให้ปัญญาแก่ หมู่มวล มนุษย์ผู้ที่เข้าถึงธรรมได้ง่าย ผู้ที่เข้าถึงธรรมได้ยากเราก็ปล่อยเขาไป ต้องรอเวลาอีกนาน พวกนี้ยังไกลจากพระนิพพาน จะไม่เข้าใจในธรรมของพระศรีอาน แต่เราก็ได้แต่เมตตาเขาสักวันเขาคงจะ ได้เห็นถึงธรรมที่แท้จริงของพระศรีอาน นี่ต้องทำอย่างพระศรีอาน ก็เผยแผ่ธรรมะไป การเผยแผ่ธรรมะญาติโยมก็ย้อนกลับไปดูนะ ไม่มีท่านใดเขาสนใจละ แถมยังถูกต่อว่าจากศาสนาที่อยู่รอบข้างพระศรีอานอีก ในตอนแรก เลยเป็นอย่างนั้น เหมือนกันล่ะถ้าเกิดว่าวัดไปอยู่กลางอิสลามเขาไม่อยากฟังธรรมของเรา เราก็ไม่ต้องไปอะไรเรามีวิธีเผยแผ่ธรรมะเยอะแยะมากมายสมัยนี้ เราก็เผยแผ่ธรรมะไปด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่เป็นอย่างนี้ การได้แสดงธรรมนี่มันเป็นการ ทำบุญทำกุศล ทำให้จิตของเรานี่ เป็นสุขจากการแสดงธรรม นี่เป็นบุญเป็นกุศลก็แสดงไป ผลตอบ รับมาเป็นอย่างไรเราก็เอามาใคร่ครวญพิจารณา ก็ปรับปรุงวิธีการแสดงธรรมของเราไป ตามเหตุตามปัจจัย แต่ไม่ใช่เป็นการสร้าง เหตุพระพุทธบอกว่าไม่ใช่เป็นการสร้าง เราไปสร้าง อะไรนะอาคารไปสร้างอาคารไปสร้างนู่นสร้างนี่ เกินกำลังเรา มันผิดเส้นทางของเหล่าพุทธะพุทธะไม่ใช่ผู้สร้าง วัตถุสิ่งของอาคารบ้านเรือนพุทธะไม่ได้สร้างอย่างนั้น พุทธะเป็นผู้สร้างทางจิตวิญญาณไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีทองก็สร้างจิตวิญญาณนี่แหละให้มันประเสริฐ ให้มัน งดงามให้มันศิวิไล สร้างจิตวิญญาณไม่ต้องอาศัยเงินอาศัยทอง แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ารอบล้อมไปด้วยศาสนาอื่นที่เขาไม่ได้ศรัทธาเขาไม่ได้ต้องการจะทำบุญด้วย เราต้องอยู่ของเราให้ได้ เราจะไปสร้างจนเดือดร้อนตนเองนี่เรียกว่าเป็นห่วง ทำให้เกิดห่วง ไม่ได้เราต้องตัดห่วงออก ต้องตัดห่วงออก ลดทอนห่วงลง ไม่ใช่ไปสร้างห่วงเพิ่มมากขึ้น ยิ่งถ้าเราจะไปสร้างอาคาร แล้วเราไม่มีเงินไม่มีทองจะไปสร้าง เราก็จะมีห่วงมากขึ้น เอาคนเขาอยากจะมาช่วยเราสร้าง เราเห็นเขามาช่วยเราสร้าง เราก็ยิ่งมีห่วง ก็อยากหาอาหาร หาน้ำหาข้าวให้เขากิน นี่มันยิ่งมีห่วง มันยิ่งเดือดร้อน มันยิ่งเป็นทุกข์ เรียกว่าแทนที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ กลับมาสร้างความทุกข์ให้กับตนเองเพิ่มมากขึ้น ศาสนาอื่นที่อยู่รอบข้างเขาก็ได้แต่ยิ้มแต่หัวเราะนี่ไหนบอกว่าจะไป นี่ไหนบอกว่าจะหลุดพ้นจากกิเลส จะไม่สร้าง ห่วง เขาก็จะยิ่งหัวเราะให้ ความเสื่อมมันก็จะมีเกิดขึ้นมาทันที ต้องปฏิบัติตาม พระธรรมวินัย พระศรีอาน เชื่อว่า พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ต้องการให้เราสร้างอะไร ต้องการให้เราอยู่อย่างสันโดษ พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนท่านก็ต้อง มีพระปัญญาญาณเช่นนี้ ผู้ใดคิดจะสร้าง เมื่อคิดจะสร้างเป็นทุกข์ทันที เพราะคำว่าสร้างนั่นมันคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งทุกข์ ผู้ใดคิดจะตัดจะลดจะละจะวางลงนั่นแหละคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงของเหล่าพุทธะ ก็เดินเส้นทางผิดมามันก็จะเป็นทุกข์ อย่างนี้แหละ ผู้ที่สนับสนุนได้ไม่นาน สุดท้ายมันก็เสื่อม ธรรมะมันก็เสื่อม อย่างนี้ เราต้องพึ่งตนเองให้ได้ แล้วเราหยุดการเป็นผู้สร้าง แน่นอนละ ถ้าเราจะสร้างก็สร้างแต่พอสมควร แก่เหตุและปัจจัย ถ้าปัจจัยไม่เอื้อที่จะสร้าง ก็ไม่ต้องสร้าง เราอยู่ได้ก็ตอบผุผุ เอาหลังคาเอา ใบไม้ใบหญ้ามาคุม อย่างนี้เราอยู่ได้ นักบวชนี่เป็นผู้ตัดผู้ละผู้วางแล้วอยู่ได้ อาศัยเหตุปัจจัยที่เรามีเราเป็นนั่นแหละ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ไม่ต้องไปอ้อนวอนผู้ใดให้มาช่วยเราสร้าง นี่เราไม่ใช่ผู้สร้าง ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน อย่างนี้เราอยู่ได้ อยู่ให้ ศาสนาอื่นเขาเห็นว่าเราอยู่ได้ แล้วเราก็ตัดได้จริง มีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของเรา นี่อย่างนี้ ถ้าศาสนาอื่นเขาไม่ได้สอนเรื่องของการตัดกิเลส เขายังมักมากอยู่ในกาม เขายังสะสมกิเลส เขาก็จะมีความโลภความโกรธความหลง สังคมของเขาจะหาความสงบสุขไม่ได้ ต่อให้มีเทพเทวดามาช่วย ต่อให้มีนะ ต่อให้มีก็ช่วยได้ไม่ตลอดละ ช่วยได้ไม่ทุกคนละ นี่อย่างนี้ เพราะว่าเทพและเทวดามันไม่มีจริง เขาสมมุติกันขึ้นมา พอมนุษย์เริ่มมีปัญญา เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ มันไม่มีเทพไม่มีเทวดาอะไรเลยมาช่วยเรา เราเท่านั้นแหละที่ทำให้เกิด เหตุปัจจัย เราร่ำรวยได้ก็เพราะว่าเหตุปัจจัยนะ เรามีกลยุทธ์มีวิธีในการค้าขาย มันถึงได้ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้จ่าย เราขยันขันแข็งในการทำมาหากินนั่นแหละคือทางออกที่ดี เราพึ่งตนเองได้ เราถึงได้มีความสุข พอเขาเริ่มมีปัญญาแล้ว โอ้เทพไม่ได้มาช่วยอะไรฉันเลย นี่ฉันละช่วยตัวเอง นี่อย่างนี้เขาก็จะเริ่มเข้าใจธรรมะของเราพุทธะมากขึ้น สุดท้ายเขาบอกว่าเทพและเทวดานั้นประเสริฐบริสุทธิ์ แต่ที่จริงมันไม่ใช่เลย ถ้าเทพและเทวดาบริสุทธิ์จริง ทุกคนบนโลกใบนี้ จะมีแต่อยู่ดีกินดีทั้งนั้น นี่เทพและเทวดาไม่บริสุทธิ์ เทพและเทวดานั่นแหละ ติดอามิสสินจ้าง ใครให้สินบนเทพและเทวดามากหน่อย เขาก็ช่วยเหลือผู้นั้น <laughs> เจริญพร แท้ที่จริงมันไม่มีแหละ มันมีแต่พวกเดียวกันนั่นแหละ ถ้าเราไปติด สินบนพวกเดียวกันเขาก็ช่วยเรา ถ้าเราไม่มีอะไรไปเป็นสินบน ให้เขาเลย เขาก็ไม่ช่วยเรา อย่างนี้ สินบนในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเงินถึงทองอย่างเดียว เขาหมายถึงความเชื่อความศรัทธาการเข้าไปน้อมกราบเขาด้วย ถ้าไปเคารพเขาข้าละคือพระเจ้ามาเคารพข้าและข้าจะช่วยเจ้า เราก็ให้สินบนโดยการเอาหัวไปโขกกับพื้นอย่างนั้น นั่นละเขาถึงจะช่วยเรา นั่นคือติดสินบน ถ้าเรามั่นคงเด็ดเดี่ยวยืนหยัดด้วยลำแข้งของเรา ฉันก็อยู่ของฉันได้ฉันก็เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยตัวของฉันได้นั่นแหละคือเหล่าพุทธะ พุทธะคือผู้ที่มีอิสระเป็นอิสระจากสรรพสิ่ง ตัดห่วงได้หมดอะไรที่เป็นโซ่ผูกมัดไว้ตัดขาดหมดนั่นแหละคือพุทธะผู้มีอิสระ มนุษย์เป็นผู้ที่ประเสริฐได้ด้วยตัวของตนเอง เข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยตัวของตนเอง อย่างนี้แหละ นี่เราก็ต้องแสดงธรรมของเราหนักแน่นเด็ดเดี่ยวแล้วก็อยู่อย่างสันโดษ ให้เขาเห็นว่าเราอยู่ได้อย่างมีความสุข ไม่ใช่เราเป็นทุกข์ดิ้นรนทุรนทุราย หาทางออก อย่างนี้ มันไม่ถูก พอมันไม่ถูกแล้วมันก็เสื่อมธรรมะมันก็เสื่อม ศาสนาอื่นเขาก็จะมาดูถูกเราได้ว่าเราเป็นผู้ตัดผู้ละผู้วาง แต่ทำไมต้องดิ้นรนสร้างอย่างโน้นอย่างนี้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ดิ้นรนสร้างห่วงขึ้นมาอย่างโน้นอย่างนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้สุดท้ายมันก็เสื่อมเราก็ถูกกลืนไปจนหมด ศาสนาบางศาสนาเขาไม่ให้ไปนับถืออะไรเลยนะลูกเกิดมาก็ไม่ให้นับถืออะไรเลยนอกจากศาสนาของเขา สุดท้ายศาสนาของเขาก็จะกลืนศาสนาอื่นจนหมด นี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ด้วยความเป็นพุทธะด้วยธรรมะของพุทธะนั้นมีอยู่ ธรรมะของพุทธะนั้นเที่ยงมีอยู่ ดังนั้นคนในศาสนานั้นจะหันกลับคืนสู่ธรรม ก็คือเข้าจิตเข้าใจในธรรมที่แท้จริงว่าโอ้เราถูกหลอกอยู่ หลอกให้เป็นผู้ด้อยปัญญาอยู่ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราถูกหลอกอยู่ถูกทำให้ด้อยให้ขาด อิสระภาพในความเป็นมนุษย์ แล้วก็เข้าไม่ถึงความเป็นผู้ประเสริฐมากกว่าเทพและเทวดาทั้งหลาย แท้จริงมนุษย์เป็นผู้ประเสริฐมากกว่าเทพและเทวดาทั้งหลาย เทพและเทวดาทั้งหลายยังติดอามิสสินจ้างอยู่ ยังเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ นี่แต่ว่ามนุษย์นี่แหละที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์ได้มากกว่าเทพและเทวดาประพฤติปฏิบัติตนให้บริสุทธิ์ได้ นี่พอเริ่มมีปัญญาพอเขาเริ่มมีปัญญาเขาก็จะเป็นพุทธะ พอเขาเป็นพุทธะเขาก็จะออกมา อยู่อย่างสันโดษไม่ไปข้องเกี่ยวด้วย แล้วถ้าเกิดว่าปัญญาอย่างนี้เกิดกับคนหมู่มาก มันก็จะกลายเป็นความเชื่อขึ้นมาใหม่ ก็เป็นความเชื่อที่เป็นพุทธะเช่นกัน ก็คือเป็นเหล่าพุทธะเช่นกัน เมื่อเป็นเหล่าพุทธะเช่นกันเข้ากันได้กับศาสนาของเหล่าพุทธะ เขาก็จะเริ่มเข้ามาในศาสนาของพุทธะนั่นเอง นี่แหละนะเราก็แค่ทำตัวของเรา ไม่ให้เสื่อมไปจากธรรม อย่าไปสร้างห่วงอย่าไปทำห่วงให้มันมากมายหนักหนา อย่าไปสร้างกิเลสของตนเองให้เขาเห็น ถ้าเราเอากิเลสของเรามาโชว์ให้เขาเห็นถ้าเราเอาห่วงมาโชว์ให้เขาเห็น ว่าเราเป็นห่วงอย่างนู้นอย่างนี้มีห่วงมากมายมีพันธะ มีโซ่รัดตึงมากมายหนักหนาเราไม่ตัดไม่ละไม่วาง นั่นเขาก็จะหัวเราะเยาะเราได้ไหนล่ะพระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่าให้ตัดห่วงทำไม สาวกถึงพยายามสร้างห่วงกันหนักหนา มันก็เสื่อมสุดท้าย คนที่จะถูกกลืนกินก็คือศาสนาของเราพุทธะ นี่เป็นอย่างนี้ต้องระวังให้ดี อย่างน้อยถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราจะดำรงรักษาธรรมของพุทธะไว้ แล้วเราก็จะปฏิบัติตามที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ดีแล้วนี้ มั่นคงเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างผู้สันโดษอยู่อย่างผู้ที่ประพฤติธรรม ที่ถูกต้องตามคำสั่งสอนของเราพุทธะ ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ คุณโยม ได้ยินได้ฟังคุณโยมเข้ามานะธรรมะสวัสดีกดสาธุการเข้ามาด้วย ธรรมะสวัสดี นี่เป็นอย่างนี้คุณโยมคงเห็นแล้วนะว่า พระศรีอานนี้แสดงธรรมไปก็รอบล้อมด้วยศาสนาอื่น มั่นคงเด็ดเดี่ยวอยู่ในธรรมอย่างนี้ ผู้ที่มีปัญญาถึงพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาได้ยินได้ฟังเขาก็เข้ามาเองนั่นแหละคุณโยม แล้วความศรัทธามันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริง เอาเราไม่ใช่แค่เป็นผู้พูดเอาเราปฏิบัติด้วยปฏิบัติให้ได้จริงอย่างนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็เข้ามาศรัทธาผู้ที่มีปัญญาถึงพร้อมเขาเข้ามาศรัทธาความเจริญมันก็จะเกิดขึ้น นี่เป็นอย่างนี้ ถูกปิดล้อมนะถูกปิดล้อมไปด้วยศาสนาอื่นไม่ต้องไปกลัวเลยถ้าเป็นพุทธะไม่ต้องกลัว เพราะเราทำ หน้าที่ทำภารกิจของเรา เหมือนอย่างที่พระศรีอานมาแสดงให้เห็นนั่นแหละ ปัจจุบันนี้ก็มีผู้ที่ เริ่ม เข้าถึงธรรมของพระศรีอานแล้ว การปิดล้อมพระศรีอานด้วยศาสนาอื่นนั่น มันเริ่มที่จะเปิดแล้ว ถูกปิดล้อมไว้แต่สุดท้ายก็เริ่มที่จะเปิดแล้ว เหมือนกันล่ะถ้าเกิดว่าวัดถูกล้อมโดยศาสนาอื่นก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวในธรรม ไม่ต้องไปดิ้นรนทุรนทุรายอย่างนี้นะขอให้ปฏิบัติธรรมให้มั่น ทำจิตของเรานี่ให้มั่นคงเด็ดเดี่ยวอยู่ในธรรมอย่างนั้น สุดท้ายเนี่ยแหละธรรมจะชนะทุกอย่างธรรมที่บริสุทธิ์จะชนะทุกอย่างนะคุณโยม เอาละวันนี้พอสมควรแก่เวลา พุทธะมาให้ธรรมะตามเหตุตามปัจจัย ยังมีลมหายใจอยู่ก็ยังมาแสดงธรรมอยู่อย่างนี้นะ มีปิติดีนะเห็นคุณโยมกล่าวสาธุการมานี่ก็มีปิติดี ปิตินี่ไม่ใช่ตัณหาแต่เป็นปิติคือคุณโยมเข้าจิตเข้าใจในธรรมคนที่มีความสุข ก็คือตัวคุณโยมเอง นะนำไปประยุกต์ใช้นำไปปฏิบัติด้วย นำไปส่งต่อเผยแพร่ต่อไป ให้ผู้อื่นได้มีความสุขอย่าง คุณโยมนะ ขอให้ท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุขมีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรมดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญเจริญพรนะคุณโยมเจริญพร ยังมีลมหายใจอยู่ก็จะมาเผยแผ่ธรรมะต่อไปนะจ๊ะวันนี้ ธรรมะสวัสดีจ้าธรรมะสวัสดีจ้า